เมื่อฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาล ทำให้เกิดปัญหาภัยแล้ง และนั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดสภาวะนาแล้ง ทำให้ข้าวมีผลผลิตลดลง เนื่องจากพื้นที่ปลูกข้าวในอำเภอดอกคำใต้ และพื้นที่ที่เป็นที่ดอน เป็นแหล่งที่ไม่ค่อยนิยมปลูกข้าวกันเท่าไหร่นัก ทำให้เกิดสภาวะแห้งแล้ง เป็นเหตุให้ผลผลิตที่ได้รับออกมาไม่ดีเท่าที่ควร
มันก็บ่ปอต่อใดแต่มันมีฝนตกมาเพิ่มไง มีฝนตกมาเพิ่มเล็กน้อยเขาก็สูบน้ำขึ้นมาเตรียมมานี่ นี่เป็นสระมันเอานี่เป็นแถวนี้เป็นสระ ที่แห้งที่ต้นไม้นี่เป็นสระ คนเจ้าของน้ำต้องมีสระ ถ้าเราน้ำฝนนี่บ่ได้ทำอ่ะเดี๋ยวนี้ มันบ่ตกมันตกน้อย มันตกแล้วมันบ่พอทำ
แม้ว่าตอนนี้ที่นาที่ปลูกข้าวได้รับความร่วมมือนำน้ำเข้ามาหล่อเลี้ยงในพื้นที่ทำนาแล้ว แต่ก็ยังมีบางพื้นที่ที่ยังคงเป็นนาแล้งอยู่ เพราะอยู่ในช่วงที่กำลังระบายน้ำเข้านา ชาวบ้านที่ทำนากล่าวว่า แม้ว่านาข้าวที่ทำอาจจะไม่ได้รับผลเสียหายอย่างสิ้นเชิง แต่ก็มีผลกระทบต่อผลผลิตที่จะได้รับ
นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรของจังหวัดพะเยา ได้กล่าวถึงวิธีการช่วยเหลือชาวบ้านเมื่อเกิดปัญหาที่ไม่สามารถควบคุมได้
สิ้นเชิงเนี่ยเขา ก็จะมีหน่วยงานที่รับผิดชอบก็จะเป็น ท้องถิ่นนะฮะท้องถิ่นเทศบาลหรืออบตนะครับ ก็คือจะชดเชยให้เกษตรกร ในรูปของเมล็ดพันธุ์มั่งเป็นเรื่องปุ๋ยมั่งนะครับ หรือว่าในรูปช่วยเหลือกับด้านเงินสดนะครับให้เกษตรกรไปซื้อเมล็ดพันธุ์ มาปลูกในรอบต่อไปนะครับ แต่ถ้าเสียหายสิ้นเชิงเนี่ย ก็ จะเสนอนะฮะ ก็ต้องรอจังหวัดนะครับ ประกาศเป็นภัยพิบัตินะครับ ประกาศเป็นภัยพิบัติแล้วก็ จะมีงบของจังหวัด หรือว่างบของกรมส่งเสริมนะครับ ที่จะชดเชยให้เกษตรกรนะครับ
ปัญหาที่เกิดขึ้นเป็นปัญหาเกี่ยวกับสภาพอากาศที่ไม่สามารถควบคุมได้ แม้ผลผลิตที่ได้รับอาจจะไม่เสียหายมากนัก แต่แต่ละฝ่ายควรให้ความช่วยเหลือกัน เพื่อที่จะแก้ปัญหานี้ต่อไป